สวัสดีครับ พี่น้องครับพวกเนหล่มสักนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปหาไปรษณีย์ส่งพระให้กับลูกค้า ผมเข้าใจนะครับ ลูกค้าโอนตังมาก็อยากได้ของไวๆผมรีบส่งให้เลยครับสำหรับช่วงนี้เศรษฐกิจ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ในวงการพระถ้าใครยังอยู่ได้ผ่านจุดนี้ไปได้ ผมว่าคุณคือตัวจริงคือสุดยอด เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับผมฝากติดตามนะครับว่าเนหล่มสักจะไปส่งพระอะไรให้กับลูกค้า รับเช่าเหมาพระบ้านด้วยนะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด หก เก้า หก หก แปด ห้า สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ส่งพระมาประเมินราคานะ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้า เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ
ถึงไปรษณีย์นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับ ก่อนส่งให้กับลูกค้า อันนี้เขาเรียกเหรียญศิลาโมงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลนะจะมีเนื้อทองแดงรมดำและทองแดงเนี่ยครับกระไหลยอดสวยสวยจริง ๆ ลูกค้าโอนตังมาเมื่อคืนนะครับ เราก็รีบส่งให้กับลูกค้า อันนี้เป็นพระดูง่ายพิจารณาได้ง่ายนะครับ นะครับ ใครมีพระสวยๆหลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ ฝากมาขายเนหล่มสักนะ ส่งมาขายเนหล่มสักได้เลยนะครับ ฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับ
พี่น้องครับ เนหล่มสักนะฮะคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับ พระเครื่องที่บ้านท่าน กลัวลูกหลานไม่เห็นค่า เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันใจฮะติดต่อเนหล่มสักคนจริงพระแท้ขอบคุณครับ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทตลาดสดเทรดดิ้ง เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ค้า